ดูโวลต์นะครับโวลต์ โวลต์จากแบตเตอรี่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เสนอนะครับ เสนอไฟฟ้าฟรี คลิปที่ 11 แล้วนะครับ ดูโวลต์นะครับโวลต์ โวลต์จากแบตเตอรี่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ มาดูความเร็วรอบของ มอเตอร์ขับนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบมาดูรอบที่ ไดชาร์จนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน นะครับรอบจะไม่เท่ากันเพราะว่าวงนี้ใหญ่กว่า วงนี้เล็กกว่านะครับสังเกตโวลต์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะดับเครื่องให้ดูโวลต์นะครับ ตอนนี้คือแบตมีอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ตอนนี้ไดชาร์จไม่ทำงานนะครับผมตัดสนามแม่เหล็กไดชาร์จออก ดูรอบของ ตอนที่ ประมาณ สองพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ ตอนนี้ไดชาร์จยังไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์หมุนฟรีๆนะครับ เราปรับรอบได้นะครับ ผมจะป้อนไฟให้ไดชาร์จ สังเกต โวลต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้คือไดชาร์จของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ สองร้อย แอมป์ สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ แอมป์เยอะมาก ใช้คัตเอาท์นอกนะครับ คัตเอาท์อยู่ตรงนี้ คัตเอาท์ ภายนอก ควบคุมจากภายนอกครับ ส่วนมอเตอร์ก็ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ บี แอล ดี ซี นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับ ในสภาวะที่เครื่องไม่ทำงาน ไดชาร์จไม่ทำงานไฟหลอดไฟจะติดนะครับ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ ถ้าเครื่องทำงานเมื่อไหร่ปุ๊บ หลอดไฟจะดับทันทีนะครับ นี่คือกำลังชาร์จ โวลต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ มอเตอร์ตัวขับวัตต์น้อยไปหน่อยนะครับ ความจริงมันต้องขั้นต่ำ ห้าร้อย หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ ก็เอาอยู่แล้วครับ แต่มันช้าหน่อย แค่นั้นเองครับ รอบมันต่ำหน่อย โวลต์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีก็ขึ้นมา 11 โวลต์แล้วนะครับ คาดว่าไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงก็ประมาณขึ้นมาประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ การดึงไฟออกไปใช้เราต้องใช้อย่างเหมาะสมนะครับ เพื่อให้สัมพันธ์กับการชาร์จ ถ้าใช้ไฟเยอะมันก็ชาร์จเหนื่อยครับ ไดชาร์จจะร้อนนะครับ
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว